ทารกในช่วง สาม เดือนแรกมีอาการท้องอืด ไม่ผายลมไม่ขับถ่ายคุณแม่ต้องดูแลอย่างไรบ้างสำหรับเด็กภาวะท้องอืดก็คือมีอาการท้องป่องนะคะอาการแน่นอึดอัดท้องไม่ผายลมนะคะเรียกว่าทารกท้องอืดนั่นเองค่ะซึ่งอาการทารกท้องอืดก็จะทำให้ทารกไม่สุขสบายนะคะคุณแม่สามารถทำได้อย่างนี้อันดับแรกเลยนะคะจะต้องจับลูกเรอทุกครั้งหลังกินนมถึงแม้ลูกจะเรอหรือไม่เรอหรือจะมีการผายลมออกก็แล้วแต่จะต้องจับเรอหลังกินนมนะคะอย่างน้อยประมาณสิบนาทีทุกครั้งเลยนะคะในช่วงสามเดือนแรกเกิดอันที่สองค่ะก็คือการใช้มหาหิงนะคะทาบริเวณรอบๆสะดือการทาก็คือแนะนำว่าถ้าเป็นมหาหิงก็ใช้สำลีชุบนะคะมหาหิงนั้นทาหรือจะเป็นเจลก็ได้นะคะทารอบๆสะดือของลูกนะคะหรือบริเวณฝ่าเท้าทั้งสองข้างหรือตามแนวกระดูกสันหลังลูกอันนี้สามารถทาได้เลยนะคะตั้งแต่เด็กแรกเกิดค่ะหรือคุณแม่จะใช้ยาขับลมช่วยลดอาการท้องอืดของลูกได้ซึ่งยาแก้ขับลมก็ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดคุณแม่สามารถขอคำแนะนำนะคะจากคุณหมอหรือว่าจากเภสัชกรนะคะเราสามารถไปซื้อยาขับลมแล้วก็แจ้งอายุของลูกนะคะว่าลูกของเรามีอายุเท่าไหร่เภสัชกรก็จะแนะนำนะคะยาที่สามารถให้ลูกรับประทานได้ตั้งแต่แรกเกิดนี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะช่วยแก้ไขภาวะลูกท้องอืดนะคะตั้งแต่แรกเกิดนะคะที่เจอบ่อยๆเลยก็คือหนึ่งต้องจับเรอนะคะสองคือทามหาหิงสามก็คือป้อนยาขับลมสิ่งเหล่านี้จะช่วยแก้ปัญหาลูกท้องอืดในช่วงแรกเกิดได้นั่นเองค่ะ